สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศนโยบายพรรคเพื่อไทยค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทจบปริญญาตรีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทโดยนายศรีสุวรรณโพสต์ระบุว่าบ้าไปแล้วแน่ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ค่าแรงหกร้อย เช่นนั้นก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งคงจานละหนึ่งร้อยไข่ไก่คงฟองละสิบบาทถึงเวลานั้นคนหาเช้ากินค่ำคงล้นประเทศทั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเปิดเผยในงานประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทยตอนหนึ่งระบุว่ารากแก้วที่สำคัญคือครอบครัวเราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังขับเคลื่อนโดยการดึงศักยภาพของอย่างน้อยหนึ่งคนในทุกครอบครัวให้ได้รับโอกาสในการอบรมบ่มเพาะทักษะสร้างสรรค์ที่มีความถนัดให้ดีขึ้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทำได้ตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดจนถึงระดับประเทศในสถาบันอาชีวะทั้งรัฐและเอกชนกว่า แปดร้อย แห่งเมื่อเห็นศักยภาพที่เด่นชัดจะได้รับการสนับสนุนทางการศึกษาไปฝึกอบรมทักษะระดับโลกต่อในอนาคตทักษะสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆเช่นเชฟทำอาหารนักออกแบบแฟชั่นดีไซเนอร์นักร้องนักแต่งเพลงคนเขียนบทยูทูบเบอร์นักสร้างคอนเทนต์นักออกแบบมัลติมีเดียนักกีฬาหรือ spa therapist จะทำให้มีรายได้คนละไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อปี ประเทศไทยมี ยี่สิบ ล้านครอบครัวสามารถสร้างงานทักษะสูงได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่งและมีรายได้รวมกันถึงปีละ สี่ ล้านบาทและในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนไทยต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำให้สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยคือไม่ต่ำกว่า หกร้อย บาทต่อวันเงินเดือนของผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปพรรคเพื่อไทยจะสร้างแนวทางหารายได้ใหม่ให้กับประชาชนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่คู่ขนานไปกับรายได้แบบดั้งเดิมจึงแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ใช่แค่พักหนี้แต่จะล้างหนี้จนหมดสิ้นโดยพรรคเพื่อไทยเปิดโอกาสให้คนที่ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือวิสาหกิจชุมชนที่กำลังเติบโตสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้หลากหลายด้วยดอกเบี้ยต่ำมีกองทุนหมู่บ้านที่ขยายบทบาทมากขึ้นกองทุนร่วมทุนและการระดมทุนส่งเสริมการแข่งขันพัฒนาธุรกิจของขนาดกลางและขนาดย่อมด้วยการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจทุกขั้นตอนแบบ One Stop Service สร้างกติกาการแข่งขันที่เสรีและเท่าเทียมทลายการผูกขาดในธุรกิจและอุตสาหกรรมที่กีดขวางความคิดสร้างสรรค์ของรายเล็กรายย่อยเช่นสุราเบียร์ไวน์ผลไม้โดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีมีการพิจารณาของขวัญปีใหม่ของแต่ละกระทรวงโดยจะทยอยพิจารณาเพราะยังมีเวลาอยู่และต้องดูให้รอบคอบตนจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ไม่ใช่ทำเพื่อการเมืองอันไหนที่ทำได้เราก็ทำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตด้วยส่วนวันนี้ที่ยังไม่มีการพิจารณาโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือช็อปดีมีคืนนายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องดูว่างบประมาณที่มีอยู่เพียงพอหรือไม่อันไหนทำได้ทำไม่ได้ต้องดูให้ดี หากมองมิติด้านการเมืองอย่างเดียวทุกคนต้องการมากที่สุดดีที่สุดเราในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องพยายามคัดกรองการใช้งบประมาณแต่ละโครงการมากน้อยเพียงใดเราไม่อยากสร้างภาระการเงินการคลังในวันข้างหน้ายืนยันว่าขณะนี้ยังมีเวลาในการพิจารณาโครงการดังกล่าวโดยหลังจากที่ตนเดินทางกลับจากการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษณกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมจะมีการพิจารณาอีกครั้งเนื่องจากขณะนี้มีบางมาตราทยอยส่งเข้ามาพิจารณาอย่างที่ประชุมครม.แล้วแต่ต้องดูกฎหมายประกอบด้วยจึงจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งส่วนนายกรัฐมนตรีมีความชัดเจนด้านการเมืองหลังจากเดินทางกลับจากการประชุมที่เบลเยียมหรือไม่เพราะขณะนี้มีพรรคการเมืองมีการเปิดตัวผู้สมัครสสรวมไปถึงนโยบายอย่างล่าสุดพรรคเพื่อไทยมีการประกาศนโยบายค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทและจบปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทนายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องไปดูว่าทำได้จริงหรือไม่หลายเรื่องมีการเปิดเผยมาตลอดจะทำนู่นทำนี่ไม่ง่ายนักหรอกซึ่งวันนี้รัฐบาลทำโครงสร้างต่างๆมากมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาในอนาคตการจะขึ้นค่าแรงต้องเข้าศูนย์ที่ประชุมคณะกรรมการสามฝ่ายนักลงทุนผู้ประกอบการรับไหวหรือไม่ทุกวันนี้ค่าแรงก็มีความแตกต่างอยู่แล้วแรงงานที่มีฝีมือค่าแรงสูงอยู่แล้วและบางอาชีพสูงกว่าหกร้อยบาทและรัฐบาลมีการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อตอบสนองแรงงานยุคใหม่ที่ทำงานกับเครื่องจักรและกิจการที่มีรายได้สูงซึ่งค่าแรงเฉลี่ยแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันอยู่แล้วทำให้มีแรงงานที่มีรายได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำพอสมควรซึ่งในการประชุมเอเปกก็มีการหารือในเรื่องนี้ทำอย่างไรให้ค่าแรงสูงขึ้นซึ่งก็ต้องฟังผู้ประกอบการด้วยรวมถึงให้ประชาชนได้ประโยชน์วันนี้มีการพัฒนาฝีมือแรงงานรุ่นใหม่เพื่อทำงานทั้งในและต่างประเทศต้องพัฒนาฝีมือแรงงานให้มากขึ้นก่อนที่จะย้อนถามสื่อมวลชนว่าเงินเดือนจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทจะนำรายได้มาจากที่ใดถ้ามีเงินก็โอเคเท่าไหร่ก็ได้ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเพื่อเพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศซึ่งงบประมาณแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายประจำรวมถึงนำมาดูแลกลุ่มเปราะบางทั้งผู้พิการและคนชราซึ่งถ้าจะเพิ่มเงินเดือนก็จะต้องหารายได้พร้อมกับระบุว่าต้องทยอยทำเพราะจัดเก็บหารายได้จากการจัดเก็บภาษีเข้ารัฐบาล